สวัสดีครับนะครับ พี่น้อง FC นะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ก็ทักทายพี่น้อง ทักทายกับ FC นะครับ ก็อยู่บริเวณโรงดินปลูกครับ ซึ่งเป็นออฟฟิศนะครับ ทำงานของผมนี่แหละนะครับ ผมก็ซีลถุงดินปลูกครับพี่น้องนะครับ บทบาทของ CEO นะครับ ผู้บริหารนะครับโรงดินปลูกหนุ่มนอนนานะครับ ครับ บ่ได้ใส่สูทพี่น้องนะครับ ไม่มีรองเท้าขัดมันพี่น้อง มีแต่รองเท้าแตะนะครับ แล้วก็ใส่เสื้อแถมมาพี่น้อง มีแต่ใส่ของแถมนะครับ ดูประมาณนี้ครับ นี่ CEO นี่ฟังแล้วนี่มันก็เหมือนกับว่ามันยิ่งใหญ่แฮงนะครับ แต่จริงๆ แล้วก็คือถ้าแปลเป็นไทยก็คือผู้บริหารนี่แหละ เป็นเจ้าของเป็นหยังก็ว่ากันไปครับ ง่ายๆ ตามภาษาง่ายๆ ภาษาบ้านๆ นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ คลิปนี้ผมก็สิเว้า FC ฟังนะครับ คือปัญหาพี่น้อง ปัญหางานนี่ สิเว้าปัญหาเรื่องปัญหาคน ปัญหาแรงงานนะครับ คนนะครับ พนักงานนี่นะครับ บ่ว่าสิเป็นโรงงานน้อย โรงงานใหญ่ โรงงานระดับหมื่นล้าน ร้อยล้าน หรือจั่งใดก็แล้วแต่พี่น้อง จะมีปัญหาหมดเกี่ยวกับพนักงานนะครับ พนักงานนี่นะครับ จะเข้าจะออกนี่เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่นะครับ การที่เราเปลี่ยนพนักงานบ่อยๆ จั่งซี้ก็มีข้อเสียพี่น้อง คืองานมันไม่ต่อเนื่องนะครับ ความสามารถของคนนี่นะครับ กว่าเราสิฝึกได้นะครับ มันมีค่าใช้จ่ายนะครับ มันมีเวลา เวลาตัวนี้จะเป็นค่าใช้จ่าย ถ้าพนักงานนะครับทำงานด้วยความชำนาญแล้วนะครับ งานก็สิออกมาดีและก็เร็วพี่น้อง เราก็สิได้ยอดได้เป้า โรงงานนะครับ หรือบริษัทก็จะมีผลกำไรนะครับที่สูงขึ้นนะครับ แต่เมื่อไรที่เราเปลี่ยนพนักงานนะครับ เปลี่ยนคนนี่ครับ กว่าสิฝึกกันได้พี่น้อง แต่ค่าใช้จ่ายเท่าเดิมหรือมากขึ้นกว่าเดิม แต่งานกลับออกมาน้อยนะครับ ก็บ่มีผู้ใดพี่น้องอยากให้มันเกิดนะครับ หรือว่าไม่มีใครที่อยากจะเปลี่ยนพนักงานบ่อยๆ นะครับ แต่มันเลือกไม่ได้นะครับ เพราะว่าคนที่มาอยู่กับเรานะครับ มันก็ได้หลายจิตใจพี่น้อง หลายๆ แง่หลายมุม อาจจะไม่ชอบในงานที่เราทำอยู่นะครับ อาจจะรายได้อาจจะไม่ตรงความต้องการของเขานะครับ ค่าตอบแทนนะครับ อาจสิบ่ตรงความต้องการของเพิ่น อาจสิได้น้อยนะครับ หรือการเดินทางมาก็สิบ่สะดวกนะครับ มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ นานาจิตตังหลายๆ อย่างนะครับ ที่คนบ่สามารถอยู่กับเราได้นะครับ แต่สิ่งอื่นใดพี่น้องนะครับ เราก็ต้องดำเนินธุรกิจของเราไปอยู่ดีนะครับ ไม่ว่าใครพี่น้อง ไม่ว่าใครจะเข้าจะออกนะครับ เราก็ต้องรักษาองค์กรของเรานะครับ รักษางานของเราไว้นะครับ คือเอาง่ายๆ พี่น้อง สิ่งที่เราเฮ็ดอยู่เนี่ยนะครับ หรือสิ่งที่เราใช้ชีวิตอยู่นะครับ กับความคิดของเราเนี่ยนะครับ มันไม่มีใครที่จะมาตรงใจกับเราได้ทุกคนครับ ค่าตอบแทนนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะให้ความต้องการของทุกคนได้นะครับ และก็คนพี่น้อง คนเรานี่นะครับ มันก็มีข้อเสียเดะ ข้อเสียคือหยังติ เวลานี่ สมมุติว่าตอนนี้เราจ้างเพิ่น300เข้ามาเฮ็ดงาน เพิ่นก็พอใจนะครับ ในจุดที่อยู่300อยู่ดอก แต่เมื่อทำไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็อาจจะได้330โอเคขึ้นให้ เมื่อทำไปสักพักหนึ่ง330อาจจะได้น้อย เปลี่ยน35 400 450มันสิเป็นลักษณะจั่งซี้ ซึ่งมันจะทำให้เรานะครับ ไม่ไหวนะครับ ผู้ประกอบการหรือนายจ้างนะครับ มันบ่ไหวดอกนะครับ คือเราจะไปเอาใจพนักงานทุกคนนี่มันเป็นไปไม่ได้นะครับ และจะไปเอาใจเขาทุกสถานการณ์นี่มันก็บ่ได้คือกันพี่น้อง ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเอาตัวเรานี่แหละครับ เป็นที่ตั้ง เอาองค์กรของเรานี่เป็นที่ตั้งว่าโอเคนะครับ เมื่อเขาอยู่บ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับ เราก็มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนคนใหม่คือกันนะครับ เพราะว่าเราสิเอาผู้ใดผู้หนึ่งไว้ก็บ่ได้นะครับ องค์กรเราต้องรักษาไว้นะครับ คือซั้นเราจ้างแพงกว่าเกินกำลังของเรามันก็เป็นทุกข์เดะพี่น้องนะครับ ขนาดโรงงานเขาเป็นหมื่นล้านนี่นะครับ เขาก็ไม่ได้จ้างทุกคนให้ได้ดั่งใจทุกคนนะครับ เราอย่าไปตามใจทุกคนนะครับ บ่ซั้นตายพี่น้อง นายจ้างนี่ตายเลยครับ คือเราสิให้ทุกคนนะครับมารักเราทุกคนก็เป็นไปบ่ได้ มันเป็นสัจธรรมของชีวิตครับ ทำใจครับพี่น้อง ถ้าผู้ใด FC ผู้ใดอันนี้เฮ็ดธุรกิจอยู่ครอบครัวอยู่บ้านนี่ อาจสิเจอปัญหาคือผมครับ คือเราอย่าไปสนใจอะไร อย่าไปใส่ใจหยังมากมายครับ เราทำได้แค่ไหนก็ทำแค่นั้นครับ เราจะไปเอาใจทุกคนนี่มันไม่ได้ครับ มันบ่ได้แน่นอนครับ เพราะว่าทุกคนก็ต้องการอยากได้เงินที่สูงนะครับ เราเป็นนายจ้างเราก็ต้องการกำไรที่มันสูงขึ้นนะครับ เหมือนกันครับ แต่เราจะอยู่ตรงไหนที่ว่าเรากับลูกจ้าง นายจ้างกับลูกจ้างนี่ มันจะอยู่ด้วยกันได้แค่นั้นครับ และอย่าไปฝืนครับว่าเขาจะมารักเรา อย่าไปให้ใจใครอะไรมากมายนะครับ ก็ฝาก FC ไว้นะครับ เผื่อใครมีปัญหาครับ ใครจะเข้าจะออกมันเป็นเรื่องปกตินะครับ เราอย่าไปมองว่าเรานี่เฮ็ดให้เขาบ่ดีพอหรือเปล่า มันบ่สามารถเฮ็ดให้ทุกคนถูกใจได้ทุกคนครับ ไม่สามารถที่จะทำได้ ชีวิตนะครับ เราก็เฮ็ดได้แค่เราเฮ็ดได้นะครับ ก็ฝาก FC ไว้นะครับ เผื่อคลิปนี้จะมีประโยชน์กับ FC นะครับ หรือว่าคนที่กำลังเกิดปัญหากับลูกน้อง คิดมาก อยากจ้างแต่เขาแพงๆขึ้น เราจ้างแพงปานใดครับ เขาก็บ่ได้อยู่นำเราตลอดดอกครับ เพราะว่าทุกคนนะครับก็มีแนวคิดเป็นของเจ้าของ มีความคิดเป็นของเจ้าของคือกันนะครับ อยากได้หลายขึ้นเป็นเรื่องปกติครับ แต่เราจะทำยังไงครับ ให้องค์กรเราอยู่ได้ ให้องค์กรเราอยู่แบบมีความสุขนะครับ แบบอยู่แล้วเราก็สามารถอยู่นำเขาได้โดน เขาก็อยู่นำเราได้โดน แค่นั้นครับพี่น้อง พอนะครับ ขอบคุณ FC หลายครับที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ขอบคุณ FC มากๆ ครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ